เราจะไม่อยู่อย่างนี้ สกรีนปุ๊บสวิตช์เราคนนู้น เราจะไม่อยู่อย่างนี้ เพราะว่าอะไร
เหลือเวลาอีกสี่สิบวินาทีนะคะ
เราจะไม่อยู่ด้านหน้าเขา โอเคนะ สกรีนแล้วสวิตช์นะ เราจะอยู่ด้านหลังเขา
สวัสดีครับไอ้
ด้านหลังเขา
เดี๋ยวสักครู่นะครับกำลังประมวลคะแนนอยู่นะครับ
เราจะไม่โดนลงเข้า โอเค
พี่ก็มาไกลนะ คนอุดรด้วยลืมไป
ป้องกันส่งให้กระโดดเข้าหาคนป้องกัน Screen over รอบที่สอง screen switch โอเคนะ เราฝึกแค่นี้ ได้พร้อมปึ๊บ over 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 โอเคสกรีนรอบสองสกรีนรอบสองให้เสียงเอาใหม่ เกิดอะไรขึ้น พอเขาไปสกรีนรอบสองเราทำไงพี่ ดูด้วยด้วยนะ เมื่อกี้พอเขาไปสกรีนรอบสอง พอเขาไปสกรีนรอบสอง เราอยู่ตรงนี้ ต้องทำคืออะไร แต่ถ้าเขาไปไม่ทันจริงเพิ่มไป สวิตช์เปลี่ยน กระโดดขึ้นมา โอเคนะ ไป
ครับเชิญเรียนเชิญครับนักกีฬารายการท่องเอ่อท่องเที่ยวครับขับท่องเที่ยวทั้งยี่สิบสี่ท่านครับมาก่อนเลยครับ ท่องเที่ยวครับท่องเที่ยวมาก่อนเลยรายการแรกมา ท่องเที่ยวครับยี่สิบสี่ท่านครับรับถ้วยรางวัลครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทั้งหมดนะครับเรียนเชิญทั้งหมดครับขึ้นบนเวทีเลยครับ นะครับเรากระชับเวลานิดนึงนะครับเดี๋ยวค่ำนะครับกระชับเวลานิดนึงนะครับท่องเที่ยวครับรุ่นท่องเที่ยวขึ้นเวทีทั้งหมดเลยครับรับรับถ้วยรางวัลที่ระลึกนะครับขึ้นฝั่งนู้นนะครับขึ้นฝั่งนู้น ครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลยนะครับ แสดงว่ารุ่นนี้ขับท่องเที่ยวอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
สุดยอดสุดยอด ครับ
ครับพี่เจอ นิวรักสัตว์ ดีอะเจอตึงด้วยนะ แล้วผมฝรั่งก็โดนแบนเนี่ย
อ่าครับ มีทั้งหมดยี่สิบสี่ท่านใช่ไหมครับ
โดนแบน
ยี่สิบสี่ท่าน
ใช่
ขึ้นโพเดียมเลยชุดละสิบสองท่านขึ้นให้ได้ขึ้นยังไงขึ้นให้มันได้สิบสองท่าน อ่ารุ่นนี้เราเรามีถ้วยรางวัลให้ทุกท่านนะครับรุ่นขับท่องเที่ยวนะครับไม่มีเงินรางวัลนะครับรุ่นนี้ อ่าเอา